มอเตอร์ไซค์
มันยังไง
ยังไม่มาคืนค่ะยังไม่มาคืน
อันนี้คือครบ 24 ชั่วโมง
ครบ 24 ชั่วโมง
ครบ
แล้วใช่ไหมคะ
แล้ว
แล้ว
ครบแล้วครับ
อ่า
ครบ
ครบแล้ว
แล้วยังไงเราไปแจ้งความหรือยังคุณแม่
แล้ว
ยังก็มางานนี้ก่อนฮะ <laughs> เดี๋ยวกัน
ใช่มางานนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็คงไปแจ้งความหลังจากนี้
ใช่ครับภายในวันนี้พรุ่งนี้แหละครับ
อ่าฮะ
ก็ตามนั้น
อันนี้พอจะรู้ตัวหรือยังคะว่าเป็นใครยังไงเท่าที่สืบกันเองหรือว่า
อืม
ก็เบื้องต้นก็มีผู้เสียหายท่านอื่น
เรื่อง
ติดต่อมาเหมือนกัน
ที่ติดต่อมาแล้วแล้วก็เขาได้ดูคลิปที่เราลงเนี่ยเขาก็บอกว่าคนเดียวกันแน่นอนเพราะว่า
ใช่ อืม เหตุการณ์คล้ายกันมาก
ไปขโมยมอเตอร์ไซค์เขาเหมือนกันแล้วก็เอาไปขายแล้วเหมือนกันอะไรอย่างนี้แล้วก็จับได้ตะเวนเลยอันนี้แล้วก็มีหลายเคสก็เลยแล้วก็เห็นชัดเลยเห็นหน้าชัดคือเหมือนเขาไม่กลัวกล้องวงจรปิดหรืออะไรก็ไม่เข้าใจแต่ว่า
อืม น่าจะ อือฮึ อืม
หน้าคือคนคนเดียวกันก็คือรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครอะไรอย่างนี้ใช่แต่ทางนั้นน่ะคือแจ้งความไว้แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้ารู้ก็คือถึงเราไม่แจ้งความเขาก็โดนทางนู้นแจ้งความหลายๆเคสแล้ว
เราก็จะ อืมก็ถ้าก็ว่ามีหลายคดีมีหลายคดีรออยู่
ใช่ค่ะ
โมโหไหมครับที่บ้าน
ก็
กล้ามาหยามเราขนาดนี้
ก็มา <laughs> ก็มาถึงถิ่นนะ
ค่ายมวยด้วย
ก็โมโหนิดนึงแต่ว่ามันหลักๆคือสงสารพนักงานที่เขาต้องใช้ในการทำงานแหละมันเป็นเหมือนอุปกรณ์แบบใช้ในการหากินอ่ะแล้วก็
ใช่ อืม
มัน ไม่รู้มันดูแล้วมันหยามกันเกินไปมันง่ายเกินไปเหมือนสมัยนี้คืออยากจะได้ไปก็หยิบไปเฉยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น่
ใช
มีปัญหาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ของเขาแต่ว่ามันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องครับใช่
มันไม่ถูกอะ
คิดว่าเขามาดูลาดเราหรือมาแบบดูแนวไว้ก่อนไหมคะว่าเออจะต้อง
มาส่องไหมครับ
เป็นไปได้
ช่วงไหนยังไง
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นจังหวะที่เขาแบบว่า
เป็นไปได้แบบ คือเขาอาจจะตระเวนทำไปอย่างนี้หลายๆที่
เป็น อาจจะเป็นแบบโจรอาชีพแหละคือเห็นจังหวะปั๊บเขาก็สามารถทำได้เลยไม่ตรงนี้ไม่เหมาะก็อ่ะก็ไปต่อซึ่งเราก็อยากให้มันเป็นบทเรียนสำหรับตัวเขาแล้วก็สำหรับคนอื่นๆที่อาจจะโดนในอนาคตเฮ้ยมันต้องระวังนะเฮ้ยเราไม่อยากให้คนแบบนี้หลุดออกไปทำกับคนอื่นที่อาจจะเป็นคดีที่หนักกว่านี้ด้วยซ้ำไม่แน่
ใช่ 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 ใช่
กับทางพนักงานที่อยู่วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะเขา
ใช่
นะครับเขาก็ช็อกเหมือนกันนะเขาก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้
ช็อกเพราะว่า ไม่คือเขามาคู่แล้วก็ทำเป็นแบบสองคนเป็นแฟนกันเข้ามาสร้างซีนก่อนทะเลาะกัน ทะเลาะกันเสียงดังแล้วก็คือจริงๆแล้วตัวผู้หญิงอะเหมือนมาดูก่อนแล้วเขาก็ขับรถมาส่งกันทำท่าทะเลาะกันเสร็จปุ๊บผู้หญิงชิ่งก่อน
อ่า
ขับมอเตอร์ไซค์คันที่มาไปก่อนแล้วก็ทิ้งผู้ชายไว้ผู้ชายก็ทำท่าเหมือนแบบเออขอยืมสายโทรศัพท์หน่อยได้ไหม
รอเพื่อนอยู่
อะไรอย่างงี้แบบเออขอยืมโทรศัพท์หน่อยทะเลาะกับแฟนนู่นนี่นั่นแต่ก็อยากจะเปิดห้องนะพนักงานก็ขอบัตรประชาชนเขาก็บอกว่าอ๋อไม่มีเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็
อืมถ่วงเวลา
ถ่วงเวลา ถ่วงเวลา
เหมือนหาจังหวะที่จะมานั่งป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นอะไรเงี้ยแล้ว
ใช่แล้วพอพนักงานแบบไปหยิบของเหมือนจะหยิบสายโทรศัพท์มาให้ชาร์จหรือช่วยอะไรอย่างเงี้ยคือก็คงอาศัยจังหวะนั้นหรือเปล่าอันนี้คือเราไม่อยู่ในสถานการณ์ตอนที่เกิดเหตุอะไรเงี้ยแต่ก็
ก็หยิบกุญแจ อืมจากกล้องวงจรปิด
หยิบไปเลยกุญแจแล้วก็เดินออกไปแล้วก็ขับไปแบบหน้าเฉยมากเหมือนแบบ
แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าดอกนี้เป็นของรถคันนี้หรืออะไร
อันนี้เราก็ไม่รู้มันก็มียี่ห้อของมันอะอยู่
มันน่า ไม่รู้ใช่ คงจะมียี่ห้อที่กุญแจ
ที่พวงกุญแจแต่ก็มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หลายคันเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็
อ่าใช่
ใช่
เลยมองว่าเขาก็เป็นโจรแบบอาชีพคือ
ใช่
คงไม่ใช่ครั้งแรกแน่ๆ แล้วสรุปว่าไม่ใช่จริงๆเขาก็
ใช่ ใช่
มีเซนส์โจรฝีมือเขาจำได้อยู่แล้วเสี้ยววินาที
อืม ใช่เดียว่าเขาคงดูแล้วแหละเขาคงเล็งว่าเออเอ้ย
ใช่ จะดูว่ายี่ห้อนี้มีกี่คันเขาก็วัดใจเออน่าจะเป็นคันนี้นะ
ใช่ เพราะในกล้องวงจรปิดอะคือเห็นเลยว่าเขาเข้ามาสองคนซ้อนกันมาแล้วก็มาดูก่อนว่าเออมีมอเตอร์ไซค์คันไหนจอดแล้วเขาก็ค่อยมาจอดแล้วก็ค่อยลงมาทำท่าเหมือนจะมาเปิดห้องที่ค่ายมวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่คือที่ช็อกมันคือมันคือกลางวันนั่นแหละมันคือกลางวันแล้วว่าไม่ใช่ว่าไม่มีคนอยู่แถวนั้นอ่ะ
ใช่ แล้วคนก็อยู่ตรงนั้นเต็มเลย
คนก็มีเป็นโหมันแบบเกือบ10คนอ่ะในบริเวณแถวๆ
ใช่
เอาง่ายๆเหมือนเขาไม่กลัวคน
นั้นนะ ไม่กลัวคนไม่
เออ
เขาไม่กลัว
กลัวกล้อง
พนักงานอะไรเราเลยเนาะ
เลยแล้วประเด็นคือตรงนั้นคือเป็นที่ที่แบบเดียแล้วก็ลูกก็เดินกันอยู่แถวคือไม่คิดว่าจะใกล้ตัวอะไรขนาดนี้ที่แบบมาข้างหน้าอย่างนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
หาทางป้องกัน
เป็นคนไทยป่ะคะเป็นคนไทย
เป็นคนไทยเป็นคนไทย
ใช่ก็
หาทางป้องกันอื่นๆไหมเพราะหลังจากนี้
มีมาตรการอะไรเพิ่มไหม
ก็ติดกล้องเพิ่มครับติดกล้องวงจรเพิ่มแล้วก็
อืมใช่ แต่นี่ก็เห็นหน้าชัดมาก <chuckles> ชัดสุดๆ <chuckles>
แล้วทุกคนก็คงจะแบบ alert มากขึ้นก็คงจะสังเกตมากขึ้นแต่เราว่าเราก็แบบ
ใช่ ใช่
ค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังไม่พอของอย่างนี้
ใช่ ใช่ของแบบนี้บางทีมันก็
ถ้าใจเขาอยากมันห้ามยาก
อืมใช่ก็
ก็เลยนี่แหละครับก็เป็นบทเรียนให้กับเราแล้วก็ทุกๆคนแหละจริงๆสมัยนี้มันต้องระวังสุด
ถ้าจับได้เจอหน้าจะเอามาค่ายมวยไหมคะ
ๆก็ไม่ว่า
<laughs>
ก็คงไป
เดี๋ยวว่าเขาคงไปอยู่ในคุกไปคงอยู่ในคุกก่อนแล้วกันไปสอนอก่อนแล้วกันนะคะ
สอนอก่อนฮะ
<chuckles>
ถ้าเจอหน้าอยากถามอะไรหรืออยากบอกอะไรไหม
ก็ไม่มีอะไรจะถามฮะไม่มีอะไรจะถามก็คือก็คงต้องตามกฎหมายแหละฮะกฎหมายดีที่สุดแหละฮะ
อืม ใช่
มันเราไม่อยากให้คนอื่นโดนแบบเราไม่อยากให้คนอื่นโดนหนักกว่าเรา
ใช่
นี่
ในฐานะเจ้าของค่ายมวยประกาศไปเลยค่ะ
ครับ ครับผม
<laughs>
โจร
จอห์น
รายอื่นๆอย่ามาหยาม
รายต่อไปอย่านะคะ
จะต้องเป็นคนแรกและคนเดียว
เออ
ที่จะบุกมาขโมยของในค่ายของเราครับ
ถ้าเข้า
อ๋อ
มันไม่ได้
มาจะไม่ได้ออกไป
เออ <laughs>
ก็จะมีความเสี่ยงต่อ ชีวิตนิดนึง
หวังว่าจะได้คืนไหมคะรถ
เดียว่าคงไม่ได้คืนเพราะว่าถ้าให้เวลาแล้วก็แบบเขายังไม่เอามาเดียคิดว่าเขาคงเอาไปแบบ
เอาจริงไม่ได้หวังใช่ ปุ๊บ
ถอดแยกชิ้นส่วนขายหรือเอาไปขายที่ไหน
ใช่ คิดว่าคงจะพยายามขายตั้งแต่แบบชั่วโมงแรกเลยแหละ
ใช
ยังไม่มีร้า
ของอย่างนี้
่
นรับซื้อที่ไหนโทรมาแจ้งเบาะแสใดๆเลยใช่ไหม
ยัง ใช่แต่ผู้เสียหายที่ติดต่อมาก็บอกว่าถ้ารับซื้อไปก็คือคนที่รับซื้อเนี่ยก็จับเหมือนกันนะมีความผิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนระวังใช่
ยังไม่มีฮะ เพราะจริงๆต้องเช็คละเอียดเหมือนกันคนที่จะซื้อต่อต้องเช็คละเอียด
ใช่ค่ะ
นะ